สวัสดีครับพี่น้องครับอ้ายก่อนออกเดินทางพี่น้องเอาจักหน่อยก่อนนะครับเมื่อกี้ไปเอา ไปเอาปลาแดกตอน กับจิปมนะครับอ้ายออกมาหน้าพี่น้องครับพี่น้องไว้ อยากให้อาจารย์ลอยผ้ามาเบิ่งหน้ามาเบิ่งงัวมาสั่น นี่ครับจิปมได้แล้วครับ นะครับใส่น้ำแข็งเพิ่นว่ามันจังบ่ตายว่าสั่น เอาใส่น้ำแข็งไว้จังบ่ตายพี่น้องว่านะครับเนี่ย แม่ค้าเพิ่นว่านะครับก็เลยเอาใส่น้ำแข็ง นะครับสิเอาเมื่อ พุ่นละครับเมื่อบ้านแพงโกสุมสารคามขอนแก่นพุ่นละพี่น้องนะครับ ปลาแดกตอน ไปตอนนี้พ่อแหลมตอนบอดจูตอนแม่ยายตุงพ่อใหญ่ปี นะครับเอาไปฝาก <coughs> ทีมงานทั้งหมดน้ำ นะครับทั้งที่ปม นะครับอัดใส่ถังน้ำแข็งไว้สิเลย นะครับเอาน้ำแข็งห้องพื้นนะครับมันยังไตอยู่เงี้ยอยู่เงี้ยพี่น้องครับ ข้าสามารถสิตายบนเอาเฮ็ดจังซี่ล่ะถูกต้องแล้ว หนังเค็มเสียเจริมชีด้วยหนังเค็มหนังเค็ม นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เอาอัน เอาอันนี้เมื่อไว้หน้าก่อน เอาหัวอาหาร หัวอาหารป่านะครับเอาไปให้ต่อพ่ออยู่หน้าก่อนนะครับพี่น้องครับ หัวอาหารป่า เสละยาย ยืมมอเตอร์ไซค์นะยายเอ้ย เสียอันนี้ออกเมื่อหน้าเนี่ยรถใหญ่ไปบ่หอดกี่ข้านอ้อมไกล เฮ็ดหยังกินนะนะ
ตำบักหุ่ง
โอ้ยตำหุงหยังคือใส่แต่ปลาแดก ฮะ
ตำหุ่งเล็กหน่อย
แซ่บปะ เฮ้ย เดี๋ยวอันเสียเอานี่ไปให้เพิ่นก่อนนี่เอาหัวอาหารไปให้ถ่อพ่อก่อนนี่ อยู่เถียงอยู่ตัว ควันนี่หยังอูดตีบอยู่ตรงหน้าพุ่น โอ้ พูนพุ่นพี่น้องครับพุ่น เดี๋ยวเสียมอไซค์ไปครับก่อนออกเดินทางครับ สำนักงานบ้านแพงนะครับพี่น้องพุ่นครับเถียงจานร้อยพี่น้องครับ เห็นแต่ไฟอูดเทียบอยู่พุ่น ไปเดี๋ยวออกไปหน้าแล้วกันพี่น้องไปเบิ่งป่าอยู่หนองไปเบิ่งงัวอยู่คอก นะครับว่าเป็นจังไหนเนี่ยเพิ่นผูกไว้ใส่น้องงัวก็ดีไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องครับ ขออนุญาตยืมมอเตอร์ไซค์ทำเมียอยู่นี่ละไปเรื่อย อ้าวฮอดตรงหน้าละพี่น้องครับ เนี่ยนะครับมาแล้วถึงทุ่งนาแล้ว เอาหัวอาหารปลามาให้ปลาที่หนอง นะครับได้เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อนพี่น้องนะครับนี่ ครับดังไฟ คอกงัว นะครับหญ้ากัด เริ่มแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำในหนองเป็นจังไดนี่งัวครับน้องวัวน้องวัวสองตัวนี่ ตัว กำลังเปลี่ยน กำลังเปลี่ยนหุ่นเปลี่ยนห้อย นี่ยากินบ่ล่ะ นี่ไงน้องแดงน้อยกับน้อง น้องสีนวล มานี่มา มานี่เร็วๆโอ้ยมาคุณแต่ จื้อได้ป่ะ จื้อได้ป่ะเนี่ยมึงดู <laughs> จื้อได้แล้วพี่น้อง จื้อเจ้าของได้พร้อม น้องแดงน้อย น้องแดงต้อย คน จับก็ได้พร้อม คิดฮอดอยู่บ่ฮะคิดฮอดบ่คิดฮอดพ่อบ่ แดงเอ้ย คิดถึงอีพ่อไหมนี่ ครับ อืม นี่ครับพี่น้องว่าพามาเบิ่งน้องงัวในเด้อว่าซั่น มาเบิ่งหน้านะมาเบิ่งป่าอยู่สระน้ำนะครับ นะครับ กินยา กับตัวนี้นะครับคู่กันนะครับ น้องบัวนะครับพามาดูแล้วนะครับพี่น้องเพิ่น จะเขียนก็เลยพามาเบิ่งนะครับเนี่ยครับน้องงัวอยู่หน้า มานี้ คุณแน่งพี่น้องครับ อยากหยอกซะแล้วเพิ่นนะคุณแล้วเพิ่นนะ ขันได้บุญรอดมาอยู่น้ำนะโอ้พอดีเลยมีหมูเป็นสามตัวเลยพี่น้องนะครับ ฮะ น้องบุญรอดเพิ่นก็ไปอยู่กับเพื่อนเพิ่นทางพุ่น นะครับจานร้อยกะอันนี้เอาไว้นี่ละให้ แต่พอเพิ่นเลี้ยงอยู่นี่ละครับปุ่นต้องเถียงปุ่น นะครับ เบิดละบ่หัวอาหารนั่น เอาไปเฮือนบ่ไปเอาจักเทื่อ โอ้หูอีปูพี่น้องหูอีปู เป็นจังไดป่าอยู่ในหนองใหญ่ละบ่ น้ำลงละตัวนี่ จานลอยคือบ่แบกมาแน่สอบนั่นน่ะ หัวอาหารปลานั่น เอ้ยยังมาแต่ตัวเว้ย ควายเจ้าไปเลี้ยงใส่ควายเจ้าน่ะ ฮะ เอาลงน้องสาวบอกควายเจ้าน่ะ เจ้านั้นก็เกี่ยวเขากระบืดมองเลี้ยงเนาะ เต้ยาก่อยคืออันนี้เบิดแล้ว ยาก่อยคือแห้งเบิดแล้ว เต้ โอ้มันแดด เนี่ยน้องปลาพี่น้องครับจานรอยเพิ่นสิมาเล่นกับตัวพ่อประจำดอกนี่ ถือหยังไรอยู่มือน่ะบักพริกบ่นั่น ไม่เฮ็ดหยังกิน แกงหน่อไม้ <laughs> จานรอยจานรอยซื้อเพิ่น นะครับ พ่อใหญ่ลอยเขาเจ้าเอื้อนนะครับ โอ้ผักตบ ผักตบคือเป็นอยากตายพี่น้องครับเนี่ยเป็นอยากแห้งตายก็มี ปลากินหากเพิ่นบ่ นะครับ ปูปลาหน้าน้ำนะครับน้ำก็ลดลงหลายเติบอยู่ดอกนะครับแต่ว่าก็ยังโอเคอยู่เพราะว่ามันมีผักตบ นะครับพอได้เป็นโฮมเป็นหนังนะครับกอบัว นะครับพี่น้อง บรรยากาศกลางโรงกลางทาคือเก่าคือเดิมเอาหมาผู้ใดมายิ้มใส่น่ะ <laughs> หมาผู้ใดมายิ้มใส่อย่างเบิ้งสู้มึงกันนะ มายิ้มใส่คนอย่าง <laughs> หมาผู้ใดมายิ้มใส่อย่าง อ่ะเดี๋ยวหัวอาหารเอาลงนะครับพี่น้องมาได้ก็ เอาไว้เถียงนะครับ มาได้ก็สิออกเดินทางพี่น้องนะครับสิเมื่อ นะครับย่านจิโปมตายก่อนนะครับเพราะจิโปมยังสดๆอยู่นะครับพี่น้องสิเอาเมื่อทั้งพุ่นนะครับ นะครับทั้งจิโปมทั้งปลาแดกตอน นะครับ เอาเมื่อฝากพี่ตอนน้องทั้งพุ่นน้ำนะครับพี่น้องครับได้มาตั้งแต่ก็เอาเมื่อให้เพื่อนน้ำนะครับจิโปมกะพี่น้องก็สร้างหลายคนนะครับเอาไปกับประมาณ สองพัน กว่าตัวนี่แหละ นะครับส่งทางไกลแล้วนะครับสำหรับพี่น้องสั่งใส่กองโฟม นะครับใส่ขี้ให้แล้วเรียบร้อยส่งให้เพื่อนแล้วนะครับมื้อนี้เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะออกมาเบิ่งหน้า นะครับก่อนจะออกเดินทางนะครับ แล้วเอาหัวอาหารมาก่อน นะครับโอ้มีหอดหมาสองตัวมันตัวอยู่หัน เลี้ยงหมาไว้พร้อม เนี่ยครับน้องงัว เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ครับไม่ไปก่อนพี่น้องนะครับมันแดด เอา เอาไหมจานมา คนละหัวแล้วเร็วมาเกลือปลาดูหน่อย ตั้งตรงนี้ก่อนนี่ หมาผู้ใดมาเลี้ยงยังคือดีอยู่ดีแต่คือบ่ไปใส่พ่นตัวหนึงอยู่กันคู่หมาสองตัวอยู่นี่ พ่นตัวหนึง เต้ มาเอาลงตั้งไว้นี่ดูเมื่อเราหัวอาหารอยู่หั่น ฮะ เมื่อเราก็บอกเขาไปเอาสันตัวนี้ เอา ตั้งไว้ก่อน ใช้มีดเอามีดมาแกะมันรู้สึกเบิ่งปลาด้วยนี่ ผมสิเบิ่งปลาในหนองก่อนครับพี่น้องครับ ว่ามัน ย่างหน่อยย่างหลายปานใดนะครับมันตัวใหญ่ปานใดแล้วเดี๋ยวสิวานหัวอาหารเบิ่งก่อน โอ้ยหมดจอไปแล้วจานเอ้ย ยังก็เจ้าเกี่ยวเขาแล้วถึงก็ได้เฟื่องล่ะ เตี้ย โอ้ผู้เกี่ยวแล้วก็มีเนาะ มาเบิ่งปลาน้ำกันก่อนพี่น้อง โอ้ผักกะแยงคืองามจังเลย เอียงอันนี้ โอ้ อีปูเอียนปลาดุก แมงขี้เต่าแมงตับเต่า โอ้ หาปลาควันบ่อย จานร่อย เดี๋ยวเบิ่งตัวปลาก่อน จักสิซ้ำใด นี่ ใส่เบิ่งโอ้กบตัวนั้นฟูงล่างอยู่นั่น กบยังมาขึ้นใกล้คนแต่ เบิ่งตัวปลาดูพี่น้อง เฮ้อคือมิดแท้ มันแดดวะ ปลาตะเพียนปลานิล คือบางแท้ แต่เก่าคือจังจวดจวดอยู่ มันแดด มันแดดมันส่วนโฮมนี่นี่
บ่นะ
โอ้ปลาดุกก็มีตัวนั้น นี่หอดปลาดุก มันอยู่พุ่นบ่มันอยู่ทั่วพุ่นเจ้าเจ้าตรงว่านในทั่ว โอ้มันสิอยู่ตามป่าไม้พุ่นที่ซั่นโอ้ยเพียนมากวนอยู่พี่แล้ว กำลังงามพี่น้องครับโตกำลังพอดีเลยโอ้ปลาดุกกับมากินคือกัน พูนปลาดุกก็มี ว่าปลาดุกหลายตัวอยู่ตัวนี้ พูดน่ะพูดน่ะ ปลาดุกตั้งแต่เอามาแต่หน้าเชฟใหม่พุ่นพี่น้อง
มันเอามาบางหัน
เป็นหมูเป็นหมูอยู่นี่ปลาดุกเก่าเด้แต่ข้าหนองอยู่พุ่นก็มีเด้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ตัวนี้ ธรรมชาติล้วนๆพี่น้องเอ้ย ไฮไลท์ก็บ่ดีอาหารก็ดี โอ้ล่ะ ถึงปลาดุกหน่อยถึง บ่มาพอแล้วเอาไปเกลือมือแรงไว้หยัง มันแล้วก็เว้นกัน
ยินบ่เข้ายินกับปลาไหนตัวใหญ่
แต่พอเกลือพี่น้องครับเอา ยังบ่แรงพอดอกมันจังอันนี้ ปลาดุกหน่อยก็มีปลาดุกใหญ่ก็มีพี่น้อง ปลาตะเพียนปลาเนียนปลาในนะครับ มันเข่าส้นผุนเบิดผมว่านั่นนะ มันแดดหนึ่งมันแดดสองมัน มีหมองส้นหมองอยู่มันก็เลยอยู่นะครับพี่น้องครับมันบ่ออกมาที่ คันว่าย่ำมือแรงพุ่นนะ แต่ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ดอกพี่น้องครับ กำลังใหญ่กำลังงาม พูดละสงกรานต์พุ่นละพี่น้อง นะครับคันแม่นสักสิเป็นสงกรานต์มันลูกปลายังหน่อยๆคือหลายแต่ปลาซิวบ่ ลูกปลาตะเพียน โอ้ย จันแต่ตัวใหญ่ขินมันนั่นแหล้ว อ่ะโอเคครับพี่น้องคลิปนี้พามาเบิ่งหน้าแล้วครับสิเดินทางแล้วบัดนี้สวยแล้ว นะครับจะได้พ่อกันทั้งพุ่นล่ะครับ พ่อกันทั้งแมวร่าพ่อกันทั้ง ทีมงาน สาวน้อยเพชรบ้านเพงเราเหมือนเดิมนะครับขออนุญาตนะครับเดินทางแล้วบัดนี้นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งไห้เบิ่งหน้าซะก่อนนะครับ อ่ะกลับละบัดนี้ครับพี่น้องครับไปขออนุญาตเดินทางเด้อพ่อกันจะทั้งพุ่นละพี่น้องครับ ว่าสิบ่ได้เฮ็ดคลิปก็เลยเฮ็ดคลิปสู่พี่น้องเบิ่งมาแต่ตลาด ริมโขงไปเอาของป่ามาละกะ มาพี่เลยครับไปน้องมาเบิ่งงัวละกะเบิ่ง ไห้หน้า นะครับเบิ่งงัว เบิ่งหนองปลานะครับพี่น้องครับเบิ่งเถียงนาจารย์หลอยพี่น้องครับอ่ะอยู่ดีมีแห้งสบายดีพี่น้องขออนุญาตเดินทางครับพี่น้องครับบัดนี้ครับ ขอบพระคุณหลายๆที่ติดตามนะครับกด subscribe ให้เด้อผู้ใดบ่ทันกดให้ก็ดีพี่น้องครับเนี่ยเบิ่งปลาอยู่หนอง เบิ่งงัวอยู่นาครับพี่น้องครับอ่ะบรรยากาศทุ่งนาบ้านเราครับผม